กราบนมัสการพระสงฆ์ไทยในสวีเดนเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆคนไทยในสวีเดนที่สนใจภาษาสวีเดน เกี่ยวกับเรื่องธรรมะหรือธรรมะในภาษาสวีเดนนะคะธรรมะเป็นภาษาสวีเดน วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่ที่ Magrood พักผ่อนสบายๆ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มทำงาน เริ่มเตรียมตัวที่จะทำงานเทอมหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นไลฟ์แบบนี้ก็จะมาห่างลงห่างลงนะคะ แต่จะพยายามมา วันนี้นะคะ Magrood จะมาอ่านนิทานให้ฟังนะคะ ซึ่งนิทานเรื่องนี้นำมาจากหนังสือเล่มนำมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะนำมาจากหนังสือเล่มนี้ แนะนำใครที่พอได้ภาษาสวีเดนอ่านหนังสือเล่มนี้จะดีมากๆ น่าสนใจมากๆนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้เล่าได้ไม่หมด เล่าเท่าที่เวลาจะอำนวยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาต่อตอนหลังนะคะ ตืดๆอ่ะ ตอนนี้ก่อนนะคะ นิทานเรื่องนี้เขาเรียกว่านิทานหรือว่าพุทธประวัติ Magrood ไม่ไม่ไม่ทราบนะคะอ่าเรื่องเกี่ยวกับพระกีสาโคตมีนะคะ เป็นภาษาสวีเดนตอนที่หนึ่งเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ Gotami var hennes klannamn och Kisa som betyder tunn var ett smeknamn มาศึกษาภาษาสวีเดนไปในตัวนะคะ อันนี้เขาบอกว่า โคตมี เป็นชื่อของวงตระกูลของเธอ Hennes แปลว่าของเธอนะคะ var เป็นอดีตของ är แปลว่าเป็นอยู่หรือคือ namn namn แปลว่าชื่อ klan แปลว่าวงตระกูล เป็นชื่อของวงตระกูล ถ้านามสกุล ถ้านามสกุลคนสวีเดนเขาใช้คำว่า efternamn efternamn แปลว่านามสกุลนะคะ อันนี้เขาคงต้องการสื่อว่าสมัยนู้นเนี่ยเขาใช้เป็นชื่อของวงตระกูล โอเค och Kisa som betyder tunn var ett smeknamn และกีสา กีสาซึ่งแปลว่า tunn แปลว่าบาง หรือแปลว่าผอม ผอมบางนะคะและคำว่ากีสาเนี่ยซึ่งมีความหมายว่า betydde คำพวกนี้เป็นอดีตนะคะ var ก็เป็นอดีต betydde ก็เป็นอดีต ซึ่งคำว่ากีสาเนี่ยแปลว่าผอม แปลว่าบาง เป็นชื่อเล่น ชื่อเล่น ภาษาสวีเดนเรียกว่า smeknamn namn แปลว่าชื่อ smeknamn แปลว่าชื่อเล่นนะคะ Hon hade inte varit gift särskilt länge och hon var mor till en liten son. เธอเนี่ยแต่งงานได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นแม่ของลูกชาย ตัวน้อยคนหนึ่งนะคะ ลูกชายคนเล็กๆ ลูกชายน้อยคนหนึ่งนะคะ Hon hade inte varit gift อันนี้สำหรับท่านที่เรียนภาษาสวีเดนมาแล้วระดับ เอส เอฟ อี ซี ขึ้นไป น่าจะได้เรียนเรื่องอดีตซ้อนอดีตนะคะ Varit เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของ är เดี๋ยวโยมจะพาไปดูนะคะคำกริยาเวลาที่เรียนรู้คำกริยาควรจะผันให้ได้ทั้ง ห้า รูปคือคำว่า var ช่องที่ หนึ่ง คือ var แปลว่าจง var snäll จงเป็นคนดี ช่องที่ สอง คือ vara ใช้กับกริยาช่วยบางตัว ช่องที่ สาม คือ är เป็นปัจจุบัน ช่องที่ สี่ คือ var เป็นอดีต ช่องที่ ห้า varit ใช้คู่กับ har หรือ hade นะคะคำกริยา พอเห็นคำกริยาควรจะเห็นรูปของมันทั้ง ห้า รูปผันได้ทั้ง ห้า แบบ Hon hade inte varit gift särskilt länge เธอเนี่ยแต่งงานมาได้ไม่นานเท่าไหร่หรอก Och hon var mor till en liten son แล้วเธอก็เป็น อันนี้เป็นอดีต เพราะเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องในอดีต ก็เลยใช้คำกริยาที่เป็นอดีตทั้งหมด อ่า แล้วเธอก็เป็นแม่ mor แม่ ให้กับลูกชาย คน ลูกชายตัวน้อยๆ คนหนึ่ง ต่อไป En dag blev pojken sorgligt nog biten av en orm och dog แล้ววันหนึ่งนะคะ มันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน เด็กชายคนนี้เนี่ยถูกงูกัดแล้วก็ตาย โอเค blev เป็นอดีตของ blir คำว่า blir bli แปลว่า bli มีความหมายคล้ายๆกับ är แต่เป็นการเปลี่ยนสภาพนะคะ ถูก ถูกกัด blev biten แปลว่าถูกกัด bli ช่องที่สองใช้คู่กับกริยาช่วย bli ช่องที่สาม blir ช่องที่สี่ blev ช่องที่ห้า ช่องที่ห้า blivit แบบนี้นะคะกริยา blev biten แปลว่าถูกกัด ถูกกัด ถูกกัดในอดีต En dag blev pojken sorgligt nog biten av en orm och dog. วันหนึ่งเด็กชายคนนี้เนี่ยก็ถูกงูกัด biten av en orm ถูกงูกัด และ och แปลว่าและ แล้วก็ได้ตายลงเสียชีวิตลง วันนี้เน้นเรื่องคำกริยานะคะ ช่องแรกของ dör อันนี้คำนี้เราจะได้ใช้ dör จงตาย เป็นคำสั่งช่องแรกคำสั่ง ช่องที่สองใช้กับคำกริยาช่วยเช่น ska แปลว่าจะตาย หรือ kommer att จะตายเหมือนกัน ช่องที่สามคือปัจจุบัน dör ช่องที่สี่ dog เป็นอดีต ช่องที่ห้า dött กริยาทั้งหมด ห้า ช่อง ต่อไป Kisa Kota อ่ากู Kisa Gotami blev nästan, gla, äh, blev nästan galen av sorg. Hon vägrade släppa taget om sonens kropp utan gick från dörr till dörr och bad folk om medicin för att få liv i honom igen นะคะกีสาโคตมีเนี่ยนะคะ แทบจะบ้าคลั่งเนื่องจากความเศร้า คือเศร้าโศกเสียใจจนแทบบ้า Blev galen แปลว่ากลายเป็นคนบ้า แต่เธอไม่ได้บ้า เธอแค่เกือบ nästan แปลว่าเกือบ แปลว่าเกือบ แปลว่าแทบ อ่ะคีสอากีสาโคตมีเนี่ย แทบจะบ้าคลั่ง แทบจะเสียสติไป เนื่องจากความเศร้า เศร้ามากจนแทบเสียสติ Hon vägrade släppa taget om sonens kropp. เธอปฏิเสธ vägrade เป็นอดีตอีกแล้ว เธอปฏิเสธที่จะปล่อย släppa taget om คำว่า släppa taget om แปลว่าปล่อย ปล่อยอะไรออกจากมือก็ได้ หรือแปลว่าปล่อยวางด้วยก็ได้ släppa taget เป็นคำที่เราควรจะทราบ släppa taget แปลว่า ปล่อยวาง släppa taget om ปล่อยมือจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าปล่อยวางสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ คำนี้ใส่สีแดงไว้เลย เพราะว่าสำคัญเอาสีเขียวดีกว่านะคะ släppa taget ถ้าเราต้องการบอกให้ใครปล่อยอะไรแล้วก็บอก släpp släpp นะคะ släpp taget ถ้าเป็นคำสั่ง เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอา ห้า ช่องของคำนี้ หนึ่ง släpp อันนี้เป็นคำสั่ง คำสั่ง ช่องที่สอง ska släppa จะปล่อย ช่องที่สาม släppte เป็นอดีต ช่องที่สี่อึบอึบช่องที่สามเป็นปัจจุบันก่อนค่ะ släpper släppte ช่องที่ห้า släppt อันนี้โยมไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องตัด p อีกตัวไหม เดี๋ยวขอเช็ควิธีเช็คไปที่โหลดแอปที่ชื่อ svenska punkt se ได้นะเจ้าค่ะ släppt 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 släppte släppt ใช้ p สองตัวโอเคนะคะ släppt แปลว่าแปลว่าปล่อย ปล่อย โอเค ต่อไป อ่า Hon vägrade släppa taget om sonens kropp utan gick från dörr till dörr och bad folk om medicin för att få liv i honom igen. เธอเนี่ยปฏิเสธ เธอไม่ยอมที่จะปล่อยร่างกายของลูกชายของเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยเดินไปยังบ้านนี้ คือ dörr หมายถึงประตู เดินไปประตูบ้านนี้ แล้วก็ไปประตูบ้านนั้น แล้วก็ขอ ขอความช่วยเหลือขอยาจากผู้คน เพื่อที่จะให้ลูกฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จริงๆแล้วพระอาจารย์ต่างๆ คงจะทราบเรื่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Magrood ขออนุญาตแปลเป็นภาษาสวีเดน แปลจากภาษาสวีเดนเป็นภาษาไทย เราจะได้ทราบว่าอ๋อคนสวีเดนเขาใช้แบบนี้คำศัพท์นี้ภาษาสวีเดนแปลว่าอย่างนี้นะคะ เรื่องที่สวยงามพระอาจารย์ทราบอยู่แล้วเนาะโอเค Son แปลว่าลูกชาย sonen ก็คือลูกชายคนนี้ ลูกชายของเธอเราทราบว่าเป็นคนไหน เติม s เข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของ kropp kropp แปลว่าร่างกาย Gick เป็นอดีตของ gå gå แปลว่าเดิน คำนี้ก็ดีค่ะ คำนี้ก็ดี คำว่า gå gå จงเดิน สอง จะเดินก็ ska gå ข้อ สาม går เป็นปัจจุบัน ข้อ สี่ อดีต gick ข้อ ห้า gått เวลาที่เรียนคำกริยาจำเป็นที่จะต้องเห็นรูปของมันทั้ง ห้า รูป เพื่อที่พออ่านคำนี้ที่เป็นอดีตเราจะได้เข้าใจ เช่นคำนี้ถ้าเรารู้จักคำว่า går แต่ไม่รู้จักรูปอดีตของมัน ก็จะอ่านอันนี้ไม่เข้าใจ โอเคนะคะ från แปลว่าจาก เธอเดินจากประตูนี้ไปยังประตูนั้น จากประตูไปยังอีกประตูหนึ่ง แล้วก็ bad แปลว่าขอความช่วยเหลือคำว่า bad คำนี้เป็นอดีต ถ้าเป็นคำสั่งคือ be แปลว่าจงขอ คำนี้นอกจากจะแปลว่าขอแล้วยังแปลว่าขอร้อง แล้วยังแปลว่าสวดมนต์ แปลว่าสวดมนต์ด้วยนะคะ be สอง ska be สาม ber เป็นช่องปัจจุบัน สี่ bad ห้า bett นะคะคำนี้อ่าพูดถึงสวดมนต์ที่นี่คือกรณีที่คนฝรั่งเขา ber ber เนี่ยเหมือนกับเขาจะอ้อนวอนอ้อนวอนต่อพระเจ้า แต่ของคนไทยที่สวดมนต์เนี่ย คนที่นี่เขามักจะใช้คำว่า reciterar reciterar recitera เดี๋ยวมาดูคำว่า recitera นะคะ re recitera เป็นคำสั่ง สอง ska recitera สาม recitera สี่ reciti ห้า reciterat reciterat เห็นเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องงงนะเจ้าคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ได้เรียนไวยากรณ์ในห้องไวยากรณ์ แล้วจะพระอาจารย์จะเห็น pattern ว่าว่ามันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยาก โอเค นะคะ อ่า ตืดตืด folk แปลว่าคน แปลว่าคนหมายถึงคน คนจำนวนมาก ผู้คน อ่า bad om เป็นสำนวนคู่กัน bad om ber om แปลว่าขอ ขออะไรก็ใส่สิ่งนั้นมาตอนท้าย medicin medicin แปลว่ายา för att få liv i honom เพื่อให้ เขามีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง igen แปลว่าอีกครั้งหนึ่งโอเคนะคะ ต่อไป Hon var inte mottaglig för vanliga argument, men till slut var någon som var klok nog att föreslå henne att besöka Buddha. Han skulle säkert kunna ge henne den medicin hon ville ha, sa de. นะคะ ณ ตอนนั้นเนี่ยนางกีสาโคตมีเนี่ยนะคะ hon hon แปลว่าเขาผู้หญิง เธอ นาง นางเนี่ยไม่พร้อม mottaglig คือพร้อมที่จะรับ นางไม่พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลปกติทั่วไป vanliga แปลว่าปกติทั่วไป นางไม่พร้อมสภาพของนางเนี่ยจิตของนางเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับฟังคำอธิบายหรือเหตุผลปกติทั่วไป แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีคนคนหนึ่งที่ฉลาดพอ ฉลาดเพียงพอที่จะแนะนำให้นางเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วพวกเขาชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องมียาที่นางต้องการให้กับนางแน่เลยนะคะ ทีนี้มาดูคำศัพท์พอทราบความหมายโดยรวมแล้วมาดูคำศัพท์ Var เป็นอดีตของ är เพราะเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจากอดีตนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีต นางเนี่ยไม่ inte แปลว่าไม่ mottaglig แปลว่าพร้อม นางไม่พร้อม mottaglig för พร้อมสำหรับอะไร หรือไม่พร้อมสำหรับอะไรก็ใส่สิ่งนั้นตามมา Vanliga แปลว่าปกติทั่วไป argument แปลว่าเหตุผลข้อโต้เถียงข้อโต้แย้งนะคะ men till slut men แปลว่าแต่ till slut ท้ายที่สุด แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีใครคนใดคนหนึ่ง någon แปลว่าใครบางคน ใครคนใดคนหนึ่ง som แปลว่าซึ่ง ซึ่ง var ซึ่งเป็นผู้ที่ klok ฉลาด klok แปลว่าฉลาด ถ้าคำว่าหลายคนจะคำว่าฉลาดมีหลายคำ smart smart แปลว่าฉลาด เช่นคนคิดเรื่องคณิตศาสตร์ได้ ฉลาดทางโลกเนี่ย smart แต่ถ้า klok เนี่ยจะฉลาดในเชิงลึกกว่าทางโลก แต่ถ้า vis เนี่ยคือมีปัญญา ผู้มีปัญญา แต่ยังไม่ถึงปัญญาระดับของของของวิชาของชาวพุทธนะคะ อันนี้เป็นลำดับ smart ฉลาดทางโลก klok ฉลาดในการใช้ชีวิต vis คือมีปัญญาโอเคนะอ่าเสร็จแล้วก็ någon som var klok nog att föreslå henne att besöka Buddha klok nog nog ในที่นี้แปลว่าเพียงพอ คือฉลาดเพียงพอ ฉลาดเพียงพอ att ที่ ที่จะแนะนำ föreslå แปลว่าแนะนำเสนอ ที่จะเสนอแนะนำเธอให้ไป besöka แปลว่าเยี่ยม แปลว่าเยี่ยม คนสวีเดนใช้ besöka besöka แปลว่าเข้าพบเข้าเฝ้า besöka แปลว่าเยี่ยมนะคะอ่าเข้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า Han skulle säkert kunna ge henne den medicin hon ville ha. Han ในที่นี้หมายถึงพระพุทธเจ้า พระองค์เนี่ยจะต้อง skulle เป็น อดีตของคำนี้ ไม่แน่ใจน่าจะ skola ช่องคำสั่งมันมันไม่มีปกติไม่ไม่ได้ใช้นะคะ ขอเอามาช่องที่ที่สองก็ไม่ได้ใช้ ก็ได้ อ่ะ ska ช่องที่สองก็ได้ แต่จริงๆแล้วคำนี้เนี่ยเขามาเริ่มใช้ช่องที่สามเลย ska แปลว่าจะเป็นกริยาช่วย เป็นกริยาช่วย ที่จะนำหน้าคำกริยาอื่นๆ ska แล้วก็ช่องที่สี่อดีตจะเป็น skulle ช่องที่ห้าช่องที่ห้าก็ไม่เคยเห็นใช้ แต่เพื่อความแน่ใจ เวลาที่ไม่แน่ใจเวลาผันคำศัพท์เนี่ยนะคะ ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อ svenska punkt se svenska dot se ก็ได้ หรือจะไปที่แอป แอปของเขาก็ได้นะเจ้าค่ะ ska ลองดูว่าเขาผันอย่างไร ska ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผัน skulle skolat โอเค ska ตึ๊ดตึ๊ดช่องที่ห้าเขาใช้ skolat skolat นะคะ ถ้าอย่างนั้นช่องที่หนึ่งก็น่าจะเป็น skola skola ไม่ อืม นะคะ ช่องที่หนึ่งช่องที่สอง แต่ว่าไม่เห็นใช้ไม่ต้องไม่ต้องเขียนไปก็ได้ โอเคนะเจ้าคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ตืดตืดขึ้นนะ เป็นกริยาช่วยเหมือนกัน อืม วันนี้ได้คำกริยาเยอะเลย อันนี้ช่องที่หนึ่ง kan แปลว่าสามารถ อ่า ช่องที่สองคือ kunna ช่องที่ช่องคำสั่ง มันสั่งไม่ได้ให้ใครมีความสามารถอะไรมันสั่งไม่ได้ก็เลยไม่เห็นเขาใช้ ช่องปัจจุบันคือ kan ช่องอดีตคือ kunde ช่องที่ห้าคือ kunnat อันนี้ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ จะต้องต้องต้องเรียนไวยากรณ์เจ้าค่ะเรื่องเรื่องโครงสร้างประโยคคำว่า kunna นะคะ ge แปลว่าให้อ่า medicin ยา ville อ่ะเอากริยาช่วยอีกตัว ville เป็นกริยาช่วยแปลว่าอยากอ่าก็ไม่ไม่สามารถสั่งให้ใครอยากได้เหมือนกันนะคะ vilja ช่องที่สาม vill แปลว่าอยาก ช่องที่สี่ ville ช่องที่ห้า velat แปลว่าอยาก เดี๋ยวโยมจะทบทวนเรื่องคำกริยาช่วยให้ที่ได้จากบทนี้ อีกรอบนะเจ้าคะ เดี๋ยวจะอ่านอ่านอีกรอบช้าๆชัดๆ แล้วก็แปลอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ทบทวนเรื่องคำกริยาอ่า Kotami var, Kotami var hennes klannamn och Kisa som betyder tunn var ett smeknamn. Hon hade inte varit gift särskilt länge och hon var mor till en liten son. Hon hade inte varit gift särskilt länge och hon var mor till en liten son. โคตมีเนี่ยเป็นชื่อของวงตระกูลของเธอ แล้วก็คำว่ากีสาเนี่ยมีความหมายว่าผอมบาง กีสานี้เป็นชื่อเล่น เธอเนี่ยแต่งงานมาได้ไม่นานเท่าไหร่ แล้วเธอก็เป็นแม่ของลูกชายตัวน้อยๆคนหนึ่ง En dag blev pojken sorgligt nog biten av en orm och dog. แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็เกิดเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เด็กชายคนนี้เด็กน้อยคนนี้เนี่ยถูกงูกัดแล้วก็ตาย Kisa Kotami blev nästan galen av sorg. Hon vägrade släppa taget om sonens kropp utan gick från dörr till dörr och bad folk om medicin för att få liv i honom igen. กีสาโคตมีเนี่ยคือแทบจะเสียสติ แทบจะบ้าจากความเศร้า ความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้น เธอเนี่ยไม่ยอมปล่อยร่างของลูกชายเธอ แต่เธอเนี่ยเดินไปยังประตูนี้ เดินไปประตูบ้านนั้น แล้วก็ขอชาวบ้านขอยาจากชาวบ้าน เพื่อที่จะให้ลูกชายฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Hon var inte mottaglig för vanliga argument, men till slut var någon som var klok nog att föreslå henne att besöka Buddha. Han skulle säkert kunna ge henne den medicin hon ville ha, sa de. นะคะ เธอเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลธรรมดาปกติทั่วไป แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีใครคนหนึ่งที่ฉลาดพอที่จะแนะนำให้เธอเนี่ยได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วชาวบ้านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะสามารถให้ยาที่เธอต้องการได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาฟังตอนต่อๆไปของเรื่องนี้นะเจ้าคะ ลืมบอกว่าคำกริยาที่เราเห็นวันนี้มีคำกริยาช่วย กริยาช่วยมี ska แปลว่าจะ vill แปลว่าอยาก kan แปลว่าสามารถ มีอะไรอีก น่าจะมีเท่านี้ น่าจะมีเท่านี้ vill ska kan วันนี้ได้ได้คำกริยาหลายคำ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเห็นคำกริยาควรจะผันให้ได้ทั้ง ห้า แบบ ถ้าผันไม่ได้ไปที่เว็บที่ชื่อ svenska dot se svenska dot se svenska punkt se แล้วก็เขียนคำศัพท์เข้าไป แล้วก็จะเห็นรูปแบบของการผันนะคะ วันนี้พอเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ